Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ สอง เกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะวันนี้นำรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart ครับ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้น ใครมองหาอยู่ได้เป็นสีดำเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย ลองขับแล้วนะฮะไม่อืดแน่นอนนะฮะใครสนใจอยู่นะครับนี่สวยๆ เอามาให้ได้รับชมไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้น ราคายังไม่ออกครับ คาดการผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน สำหรับเรทฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ หกแสน กลางๆนะ พี่คนไหนกำลังมองหาอยู่คลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดเชื่อมต่อต่างๆ จุดหัวน็อตในห้องเครื่อง พาดูห้องเครื่องนะฮะมีคราบน้ำมันเครื่องรั่วไหลไหมนะฮะรวมถึงภายนอกภายในภายนอกเนี่ยมีบุบมีลักยิ้มไหมภายในสะอาดแค่ไหนนะครับแล้วก็เล่นเทคโนโลยีต่างๆ ให้พี่ได้รับชม คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสาม ใครสนใจชมคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะสำหรับคันนี้ Toyota Veloz นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า Premium นะฮะในราคานะครับประมาณ หกแสน กลางนะครับ อยากทราบราคาแบบเน็กๆนะฮะโทรเข้ามานะครับที่เบอร์ด้านล่าง แต่คาดการผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคัน เอามานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกัน รถสวยมากนะฮะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำเป็นรถเจ็ดที่นั่งเป็นตัวพรีเมียม เดี๋ยวจะพามาเล่นระบบต่างๆ จุดหัวน็อตในห้องเครื่องพาดูหมดเลยนะครับ ความสะอาดสะอ้าน ใครที่มองหาอยู่ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆมาวันนี้เลยนะฮะ ไมล์แค่ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น โลเท่านั้นนะฮะเอาไปขับ Grab ขับ Bolt ก็พอใช้นะสำหรับรถ type นี้นะจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์เดียวกันกับ Fortuner เลยนะ แล้วก็ Mu X นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุด ไมล์แค่ ห้าหมื่น โคตรน่าใช้ ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเนี่ยประมาณ หกแสน กลางเท่านั้น สนใจติดต่อผมมาได้นะฮะ เป็นตัว Toyota Veloz เพิ่งเข้ามา เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ดูสภาพโดยรวมนะครับ อันนี้คือรถสภาพแรกเข้า เพิ่งล้างแค่ภายนอกมานะฮะ ใครที่มองหาอยากได้รถไปใช้งานสักคันนะครับ เราเอานำมาให้ได้รับชมแล้ว มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันครับ เหลี่ยมสันคมครับ ฝากระโปรงหน้าฮะชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะ แล้วก็เหลี่ยมตรงเหลี่ยมอ่าตัวนี้ออกแบบได้ดี ลู่ลมได้ดีแน่นอนนะครับ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็น มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สเกิร์ตด้านหน้าครับมีรอยนิดนึงฮะเดี๋ยวเราเก็บงานให้รูรังผึ้งใหญ่ๆโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับระบายความร้อนได้ดีเลยนะฮะทะเบียนห้าแปดหกเก้านะครับทะเบียนนี้สวยเลยนะครับได้ทะเบียนนี้เลยนะจุดเชื่อมต่อด้านข้างนะครับแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกนะครับคันนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะฮะ two-tone ปัดเงาได้ขอบสิบเจ็ดนิ้วมานะครับร่องลึกจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ปัดหน้าเงามานะครับยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับด้านข้างด้านล่างนะฮะตัวนี้จะมีชุดกันรอยมาให้แล้วนะครับชุดกันรอยไม่ว่าจะเป็นตรงด้านล่างสุดหรือว่าตรงขอบประตูตรงนี้นะครับมีชุดกันรอยมาให้กระจกมองข้างนะฮะปรับพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวปรับองศาไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับผมมือเปิดประตูเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถบนหลังคามีแหลกหลังคามาให้นะฮะแล้วก็ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มที่สำคัญคันนี้ได้กันสาดมาให้รอบคันแล้วนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้เลยทีเดียวนะครับนี่ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะตัวนี้สวยๆได้มาแล้วนะครับ นี่ มีมีในเรื่องของอ่าเปิดดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาได้ด้วยนะครับหน้าจอ touch screen มีมาให้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้หรือจะเชื่อมต่อพวก <coughs> ขออภัยนะ Apple CarPlay หรือ Android Android Auto คันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ Air Digital Auto เกียร์ออโต้มี Lineartronic นะฮะหรือที่เรียกว่า Manual Mode บวกลบมาให้แบบนี้นะครับที่สำคัญเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold แล้วก็ Wireless Charger Ambient Light อยู่ด้านข้างแม้สีฟ้าเนี่ยครับตกแต่งได้สวยเลยทีเดียว <coughs> ขออภัยนะครับคอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นแบบแข็งๆนะแต่ว่าออกแบบได้ดีมาก นะครับเป็นแบบคล้ายๆพลาสติกแต่ออกแบบสวยเลยนะครับรวมถึงนะฮะตรงนี้จะมีช่องเก็บของนะฮะนี่ คู่เนาคู่มือสำเนาอยู่ครบนะครับเป็นเบาะหนังมาให้แบบนี้แล้วนะฮะนี่มีแอร์แบ็กให้เบาะในเบาะทั้งหมดเลย นะครับมองหาอยู่นะฮะไม่อยากให้พลาดกันในราคาดีเลยนะราคาเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่หกแสนกลางเท่านั้นด้านหลังกว้างๆครับนี่ ปรับนอนได้นะปรับนอนเองเรียบได้เลยนะสำหรับใครที่สายนอนอ่ากางเต็นท์กลางแจ้งอะไรพวกนี้คันนี้ปรับนอนได้นะครับ นี่สวยๆอีกหนึ่งคัน ด้านล่างฝั่งท้ายฝั่งนี้นะครับไม่มีอ้าออกแน่นอนจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะคันนี้ได้เป็นสีดำสวยๆเลยบนหลังคาครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ อ่าสปอยเลอร์ไฟเบรกอยู่ด้านในนะไฟเบรกอยู่ด้านในนะครับแล้วก็คาดเอวนะฮะเป็นตัวไฟสีแดงตรงกลางนะฮะไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำโลโก้ Veloz คาดลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังมาถึงสองจุดมีสเกิร์ตด้านล่างมาให้ไฟทับทิมด้านล่างถึงสองจุดเลยนะครับถึงจะเป็นสีดำแต่กลางคืนขับเนี่ยมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับเปิดฝาท้ายก็ง่ายๆนะครับนี่ เห็นไหม นะฮะรถเจ็ดที่นั่งนะครับรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้เบาะที่นั่งตอนสามเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราหามาใส่ให้ตัวปิดครอบเนาะตัวปิดครอบตัวนี้มีในเรื่องของแม่แรงมาให้แล้วนะครับ สวยๆ ใครอยากได้คันนี้ไปขับครับโช้คขึ้นสุดลงสุดเลย นะฮะเดี๋ยวจะพาดูทุกจุดเลยนะ ฝั่งนี้นะฮะจุดเชื่อมต่อไม่มีอ้าออกนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับในเรื่องของล้อแม็กนะฮะเป็น two-tone ปัดเงาฝั่งนี้ไม่มีร่องรอย นะครับด้านล่างสวยๆแบบนี้ นะฮะเหลี่ยมสันคมนะครับกระจกปรับองศาได้ นะฮะนี่ ล้อแม็กนะฮะไม่มีรอย ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับโลโก้ Veloz อยู่ด้านนี้มีมาให้ นะฮะ ใครมองหาอยู่นะครับจัดได้จัดคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะปี ยี่สิบสาม ไมล์แค่ประมาณ ห้าหก หมื่นเท่านั้นนะฮะไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูอันนี้มีกล้องคู่หน้ามาด้วยเห็นไหม นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูเทคโนโลยีต่างๆของคันนี้ว่าน่าใช้แค่ไหนนะครับ ภายในค่อนข้างหรูนะ อ๋อนะครับ อ่ะนะฮะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะขนาดใหญ่ นะฮะขนาดใหญ่บ่งบอกถึงเลขไมล์ ห้าหมื่น <coughs> ขออภัยครับ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ สวยๆเลยฝั่งนี้มีเซ็นเซอร์การบอกการแจ้งเตือนทุกอย่างทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่นะครับตกแต่งด้วยเส้นสายที่เป็นสีฟ้าสีแดงตรงนี้ครับเห็นไหมกลมๆเนี่ยฮะมันเป็นดิจิตอลมาให้แล้วเลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำ นะครับไม่ช้ำเลยนะครับมีปุ่ม multifunction มาให้เพิ่มเสียงลดเสียงในนี้ได้หรือเรา <coughs> ขออภัยนะครับกดดูตรงนี้นะครับจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้ นะครับนี่กล้องคู่หน้าเดี๋ยวเราจัดการให้นะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับนี่ด้านข้างมีมาให้นะครับ สวยๆนะฮะสามารถเชื่อมต่อหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงนะฮะวิทยุบลูทูธได้หมดนะฮะรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับผม นี่ใครมองหาอยู่จัดได้จัดครับ Air Digital Auto คันนี้มีมาให้แล้ว นะครับ ในเรื่องของอ่าแอร์ตอนหลังก็มีให้นะเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับในเรื่องตรงนี้ฮะแอร์ในเบาะนะครับก็มีมาให้ อขออภัยนะครับตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนของอ่า เขาเรียกว่า แอร์หลังนะครับนี่ push start นะครับเกียร์ออโต้มี Litronic บวกลบ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับแล้วก็ wireless charger นะฮะพวงกุญแจกุญแจได้มาสองดอกแบบนี้เลย นะครับกุญแจสองดอกกุญแจครบด้วยนะฮะ กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบ manual นะตัดแสงอัตโนมือ ครับม่านบันแดดนะฮะฝั่งนี้มีถุงครอบอยู่เลยนะครับยังไม่ค่อยได้ใช้งานแต่ฝั่งนี้มีกระจกมาให้ นะเดี๋ยวเปิดให้ดูมีไฟให้ด้วยนะครับแม่บ้านชอบนะฮะแม่บ้านชอบไฟติดปกตินะครับติดปกติ นะฮะ คอนโซลด้านหน้าสวยๆนิ่มๆเสา A นะครับเป็นสีเบจมองแล้วสบายตาแบบ luxury ที่วางแก้วด้านข้างคันนี้ก็มีมาให้แล้ว นะฮะ เปิดตรงนี้มานะครับ นี่ระบบการแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับไฟสูงไฟต่ำนะฮะออโต้ระบบการลื่นไถลตัวนี้ก็มีมาครบเซตนะฮะเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะผมเนี่ยสูงร้อย ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับรวมรองเท้าก็น่าจะได้ร้อยแปดสิบมาดูหัวเข่านะฮะนี่ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หัวเข่าเหลือเยอะเลยนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่เหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ เห็นไหมฮะใครสนใจใครมองหาอยู่ นะครับ นี่ ช่องแอร์มีมาให้แบบนี้เลยเป็นแล้วก็ตัวดูดอากาศก็มีมาให้นะครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับมีแอร์ให้ตรงนี้นะฮะสามารถปรับได้ปรับพัดลมได้ตรงนี้ มีไฟให้ตอนหลังด้วย นะครับช่องแอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะเย็นมากนะครับ น่าใช้ครับสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาไปใช้งานอยู่นะครับ แนะนำให้เอาไปใช้ได้เลยนะครับฝาท้ายปิดไม่สนิทนะมีไฟส่องอยู่เดี๋ยวผมไปปิดให้ใหม่นะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้านะฮะเสา เอ เนี่ยเนื่องจากเป็นสีเบจทำให้ดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นสะอาดสะอ้านเป็นแบบแนว luxury เบาะเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้เลยนะเบาะคู่หน้านะครับใครมองหาอยู่นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้ติดต่อผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง เดี๋ยวผมไปนั่งเดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องให้ดู นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้รถเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างสปานะครับล้างแค่ภายนอกนิดนึงนะฮะ ล้างภายนอกนิดนึงก็เอามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมเป็นรถเข้าใหม่ที่อยากมานำเสนอเนื่องจากว่าไมล์มันแค่ ห้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น นะครับ ไมล์มันน้อยมากนะฮะ ห้าหมื่นแปดพัน โลถือว่าใช้งานน้อยเลย นะฮะร้อนๆนี่ครับเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับหัวน็อตแต่ละจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับน้ำมันเครื่องนะฮะไม่มีรั่วไหลออกมารอยซีลต่างๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับแล้วก็เคมีภัณฑ์ต่างๆไม่แตกไม่ร้าวด้วยน้ำมันเครื่องออกรถกับผมผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับแบตเตอรี่ถ้าน้อยกว่าสามอ่าถ้า ถ้าต่ำกว่าสองปีเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับ หัวน็อตทุกจุดเลยไม่มีร่องรอยของการถูกขันไข จุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทางด้านบนและด้านล่างไฟแท้ไฟเดิมของรุ่นนี้เป็นของไทยโคอิโตะอยู่นะ นี่ฮะโลโก้ชัดเจน โคอิโตะนะครับเป็นของโรงงานไทย นะครับ คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะไฟแท้ไฟเดิมนะครับโคอิโตะชัดเจน นะฮะขออภัยนะครับ ขออภัยกล้องคอหักนะฮะ นี่ หัวน็อตต่างๆทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ นะครับ ใครมองหาอยู่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะครับมาดูด้านข้างเนี่ยให้ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์ค นะฮะ สปอตเม็ดลงเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้นะครับเอารถมาคืนที่หน้าเพชรยนต์เราซื้อคืนเต็มจำนวนมีเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายนะครับไว้เขียนไว้ในสัญญาซื้อขายเลยจุดแจ้งเตือนลมยางนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยนะครับของการถูกขันไขขยับนะฮะนี่ นะครับคีบ robot นะฮะจะมีทุกคันนะสำหรับรถไซส์นี้ นะครับแต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆเนี่ยไม่มีตรงนี้นะครับคีบ robot เป็นจุดที่ robot คีบก่อนชุบสี นะครับก่อนชุบสีแล้วก็นะครับ อ่ามันจะเป็นคีบทั้งสองฝั่งเลยนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีนะครับแต่ว่ามีในเรื่องของรอยดินนิดนึงไม่ใช่สนิมนะพี่รอยดินนะครับ หัวน็อตต่างๆนี่รถยังไม่สปานะยังไม่ล้างสวยมากโช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับ นี่เห็นไหมเป็นรอยดินนะฮะรอยดิน นะฮะไม่ใช่สนิม นะฮะเดี๋ยวเราล้างสปานิดนึงครับ คันนี้สวยเลย หาใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้แล้ว เปิดดูฝั่งนี้ นี่ครับคีบ robot จุดเดียวที่ว่าไม่โดนสี จุดสองจุดเป็นซ้ายขวาจะไม่โดนสีถ้าโดนมาแสดงว่าอาจจะทำสีมานะครับ ลองดูดีๆนะ รอยสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ นะครับไม่มีชนมาแน่นอนใครสนใจคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราคาอยู่ประมาณ หกแสน กลางๆเท่านั้นนะครับในราคานี้ปียี่สิบสามครับและไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน โล ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับน่าใช้มากเลยนะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเป็นตัวอ่า Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมนะตัวท็อปด้วยนะครับใครสนใจติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับในน้ำเสียงของผมบางทีเนี่ยตอนนี้ผมป่วยกำลังจะดีขึ้นแล้วนะฮะใกล้จะหายแล้วแหละนะฮะน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม วันน่าจะกลับมามีเสียงปกติตอนนี้ผมป่วยอยู่ก็เลยมีติดขัดกันบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากด Subscribe ไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆอัปเดตให้เรื่อยๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ